กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับเช้านี้ก็พบพ้อกับพี่ใหญ่แล้วครับผมมื้อนี้มีขนมปังอบนะครับ แล้วก็นี่เมนูเด็ดของเรานะครับถั่วแปบนะครับผมนี่ คุณแม่เฮ็ดเองนะครับ ก็จะใส่โรยน้ำตาลกับงาอีกเนาะ นี่ครับผม อ่า ใครอยากกินอยาก ได้สั่งได้นะครับ อ่า นี่ก็ อบท่าเนยแล้วก็ท่าไอ้ยังก็ห้อยน้ำตาลนะครับแล้วก็มีน้ำเต้าหู้คือเก่าครับผม โอ้ย อย่างเสี้ยนกันเบิดเลยแมงวันตัวนี้ อืม โอ้ยมันก็จะมักเบิดทุกอย่างหลายของข้าวก็มักของหวานก็มักนี่ โอ้ยเนาะ เอาครับผมเอาหลายใหญ่ห้างครับผมมาเช้านี่ครับผม จัดไปนะครับ อืมกรอบนอกนุ่มใน อบใหม่ๆส่วนนี้ อืม หากินยากแน่เนาะอืม อืม ทำเสร็จใหม่ๆ อืม โอ้ยเนาะ ยังวันตัวนี้ เดี๋ยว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  อืม ทุกมือนี่ก็เสียงนกเสียงกานะครับผม ยามมื้อเช้า เชื่อบ่ครับสมัยก่อนเด็ก ตอนผมเป็นเด็กน้อย บ่มีหอนกเขา แต่ซุมื้อนี้จักมาซะเต็มเลยนกเขา ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเป็นธรรมชาตินะครับ มีนกมี กานะครับเสียงฮ้องยามมื้อเช้า มักที่สุดนะครับคือเสียงนกกาเว้านะครับยามมื้อเช้ากาเว้ากาเว้ามันเป็นแบบตื่นขึ้นมาแล้วมันสดชื่นนะครับ อืม อืม อยากจะอบให้กรอบก็นี่นะครับผู้ใดมากกรอบกับ อบโดนก็อย่างเงี้ย มันก็ว่ามันกรอบอะ ทำข้าวเช้าด้วยครับมื้อนี้ เมื่อส่วนมามเนี่ย มองแซ่บมันอยู่ตรงนี้ผมว่า มันหวาน อ่ะเจ้านี่ก็อิ่มแล้วครับผมสำหรับอาหารเจ้าห้องท้องนะครับ สองอันนี้ก็จะเอาไว้ให้ทีมงานน้ำลายเหนียนะครับสองคนนะครับปูละแพนนะครับนี่นะครับ ลองเห็ดกินเบิ้งนะครับผมผู้ใดที่ หาเมนูเช้าๆแบบ จิบกาแฟจิบนมนะครับผม อ่ะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่กดติดตามให้นะครับผมบ๊ายบายนะครับเช้าหน้าพ้อกันครับ